ใหญ่ๆ เลย ปาด ครับ งามๆ ครับผม ครับ สวัสดีพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มาหาหน่อไม้ครับผม นี่ครับ งามๆ ครับ
หน่อฮวกป่าจ้ะพี่น้อง
หน่อรวก อ่ะ ไป ครับ หาไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องชมบรรยากาศการหาหน่อไม้ครับ ครับพี่น้อง ใหญ่ๆ ครับ โอ้ มาสั้นแท้พี่น้องเอ้ย เอ้า สาวเขียว อึ๊บ ปลายนี่ตัดออกโลดครับ ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ
ตัดปลายนะแม่นบ่ พ่อใหญ่โชค
แม่น ตัดปลายเลย ครับ เอาไปมันก็หนักครับ มันแก่ซื่อๆ ส่ำนี้พอ นี่ครับ เอาไปมันก็แก่ได้ครับเนี่ย ตัดออกโลดครับ เอาพอดีพอดี สั้นๆ บ่เป็นหยัง ใส่กันครับผม นะ ไปเลย ครับ พาพี่น้องมาหาหน่อฮวกครับ อันนี้ก็จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงครับ เก็บไว้กินนานๆ ครับ มีหลายก็ขายได้ครับผม
จ้าพี่น้อง
ลงนี่ล่ะ
หานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ งามๆ ครับ
จ้า
ลงพาทำไปน่ะ
มาแล้วครับผม
ยามมันขึ้นมา มันขึ้นมายากครับ สั้น เมื่อย
ครับ เห็ดหน่อไม้ส้มครับ ซ้ำนี่กำลังเหมาะเลย ครับ งามๆ เลยครับ สวยๆ อ้วนๆ ครับ อุ้ย ใหญ่เลยครับ เห็ดหน่อไม้ส้มครับ อ้วนๆ แบบนี้ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เป็นตะปอกดีครับพี่น้อง ครับ งามๆ เลยครับ โอ้ ระวังนะครับ เดี๋ยวหลังนี่ โอ้ย กิ่งลงเลยได้เนี่ย ขึ้นไป
ไว้ละ ใส่ลงไปได้อยุ่มุ่น
คักเนาะทางพุ่น ครับผม โอ้ย หาเกือบบ่ได้ครับ งามๆ พี่น้อง